สำหรับวันนี้นะครับว่าจะต้มน้ำกินกาแฟนะครับปลั๊กตัวนี้ก็ใช้ ต้มน้ำใช้หุงข้าวนะครับวันนี้มันมีอาการนะครับสวิตช์มันพังนะครับเนี่ย พังก็ไม่ยากนะครับซื้อสวิตช์มาใส่ใหม่ก็จบนะครับเนี่ยมัน ใช้งานมาหลายปีนะครับ บางทีก็ติดติดดับดับๆตอนนี้ก็ใช้งานไม่ได้เลยนะครับก็ทำการซ่อมนะครับ ซื้อใหม่ไม่ไม่ยากนะครับ อันนี้เราไม่ซื้อใหม่เราก็ซ่อมเอานะครับสวิตช์เสียฟิวยังดี ฟิวดีก็ต่อเอานะครับก็ใช้เส้นลวดเล็กๆหน่อยไม่ต้องใหญ่มากนะครับเพื่อให้มัน ตัดนะครับ ตรงนี้ก็เราสังเกตว่าจะมีอยู่ด้วยกันสามขานะครับสวิตช์ตัวนี้เป็นสวิตช์แบบนี้เลย มีฟิว สามขาตัวนี้นะครับก็ ตัวนี้นะครับก็มาตรงนี้โดยตรงเลยนะครับ ส่วนสองขานี้ทำหน้าที่ เป็นสวิตช์นะครับเนี่ย ปิดเปิดนะครับแล้วรุ่นนี้ก็จะมีไฟด้วยนะครับ ถ้าสวิตช์มันเสียนะครับก็ เรา ซื้อสวิตช์มาเปลี่ยนใหม่ก็ได้นะครับหรือเราจะโกงนะครับนี่ ใช้ สายทองแดงจากอะไรก็ได้นะครับจากสายไฟเก่าๆนะครับ พันสวิตช์เลยนะครับ พันตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ จะเป็นลายก็ปล่อยให้เป็นลายไปเพราะว่าบางทีเราก็เสียบ ฝั่งนี้บางทีก็เสียบฝั่งนี้นะครับอีกเส้นหนึ่งก็เป็นอิสระของมันไปตัวนี้ก็ทำหน้าที่เป็น เป็นสวิตช์นะครับ แต่เราต่อตรงครับเวลาเราไม่ใช้งานเราก็ถอดออกนะครับเพราะว่าผมส่วนมากเวลาผมหุงข้าวหุงอะไรเสร็จผมก็จะถอดออกอยู่แล้วครับ ก็ปลั๊กนี่ก็ไม่ต้องทิ้งครับใช้งานต่อได้นะครับตอนนี้ก็ ฟิวดีอะไรดีนะครับแต่ ห้ามแค่ลายกับนิวตรอนนะครับมาแตะกันนะครับเพราะว่าอันนี้มันอยู่ในอิสระของมันนะครับเนี่ย คนละเส้นนะครับคนละสีอยู่แล้ว คนละขั้วคนละข้างอยู่แล้ว นี่นะครับเดี๋ยวมาลอง ใครมีมิเตอร์ก็เช็คใช้มิเตอร์เช็คนะครับ แล้วก็ลอง ไม่ให้สายมันถึงกันนะครับก็แค่นั้นเองนะครับก็สายมันไม่ขาด มีลายมีนิวตรอนจาก ต้นทางถึงปลายทางนะครับ จบครับไม่แตะกันนะครับสวิตช์นี้ก็ไม่ต้องเสียเงินนะครับก็ ใช้ใช้ต่อได้นะครับสำหรับใคร ที่ อยากเอา ไปเป็นแนวทางไปต่อยอดก็ดีนะครับเป็นการประหยัดไปในตัวนะครับ เดี๋ยวมาประกอบน็อต มีด้วยกันประมาณห้าตัวนะครับเนี่ยเล็กๆสกรูเล็กๆครับ ประกอบเลยนะครับ เข้าที่เดิมนะครับ อันนี้ก็จะมีตำแหน่ง ตรงนี้นะครับนี่ ใส่ให้ถูกแค่นั้นนะครับ เรียบร้อยนะครับใส่น็อตดูนะครับอันนี้ผมใช้มิเตอร์เช็คดูแล้วนะครับ แต่ที่จริงถ้าเรานะครับ ถ้าเราเข้าใจ พอดีมีรถวิ่งผ่านครับต้องขออภัยถ้าเราเข้าใจหลักการทำงานนะครับมันก็ทำได้เลยนะไม่ต้องใช้มิตรงมิเตอร์ครับแต่ถ้าเพื่อความชัวร์นะครับ เราเล่นกับไฟนะครับเราอย่าประมาทนะครับความชัวร์ละเอียดรอบคอบแล้วก็เช็คดูก่อนนะครับ ตอนนี้ผมว่ามันโอเคแล้วนะครับเดี๋ยวผมไปเสียบ ใช้งานต้ม น้ำกินกาแฟกันนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม เราก็เสียบปลั๊กเรียบร้อยใช้งานได้นะครับเดี๋ยวมาเปิด ติกน้ำร้อนนะครับนี่ ก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม ปลั๊กตัวนี้ผมก็จะไว้หุงข้าวนะครับ แล้วก็ต้มน้ำร้อนทำสารพัดอย่างในครัวนะครับเนี่ย ก็ตอนนี้การน้ำร้อนก็ทำงานแล้วนะครับเดี๋ยวจะชงกาแฟทานนะครับ อันนี้ก็ ไม่ต้องซื้อใหม่นะครับก็ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครจะสะดวกซื้อใหม่ก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้ เผื่อเป็นประโยชน์เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับหลายๆคนนะครับ อันนี้เป็นการซ่อมนะครับไม่ได้เป็นการซื้อใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ อ่า น้ำเดือดแล้วน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเครื่องก็จะตัดนะครับ ฟังเสียงครับ เดี๋ยวมันจะตัดสวิตช์จะตัดนะครับอันนี้เป็นสวิตช์ สวิตช์ตัดอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย พออุณหภูมิมัน ร้อนมันเดือดนะครับตัวนี้ก็จะตัดแป๊กเลยนะครับเดี๋ยวค่อยสังเกตดูนะครับ น้ำเดือดพุดๆๆเลยนะครับเนี่ย ไฟก็จะดับ น้ำผุดๆๆครับ นาน พอตัดแป๊กนะครับ นี้ดับปึ๊ดทันทีนะครับ เดี๋ยวมาชงกาแฟกันดีกว่า วันนี้จะทานเป็นกาแฟดำนะครับ วันนี้อยากทานกาแฟดำ โอ้ต้มใส่ใบเตยด้วยหอมมากนะครับท่านผู้ชม ใส่ใบเตยข้างในด้วยนะครับหอม กินกับคุกกี้นะครับวันนี้ ในวันเบาๆ อ่าถ้า ใช้งานไม่ได้เลยข้าวไม่ได้กินเลยนะครับเนี่ย สำคัญเหมือนกันนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ ปลั๊กเราเสียถ้า หาปลั๊กไม่ได้นะครับหรือมีปลั๊กอันเดียวนะครับข้าวไม่สุกไม่ได้ทานเลยนะครับ แต่ถ้าเราซ่อมเองอะไรเองเป็นก็มันก็มีประโยชน์มาไม่มากก็น้อยนะครับ